จากกรณีเรื่องราวสุดกตัญญูของน้องใบเฟิร์นเด็กหญิงกัญญาพัฒน์บัวเรืองอายุ สิบเอ็ด ปีนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีเฝ้าดูแลนายสุวัฒชัยอายุ สี่สิบสาม ปีและนางธงชัยอายุ เจ็ดสิบ ปีพ่อและย่าป่วยติดเตียงเพียงลำพังช่วงพักกลางวันต้องปั่นจักรยานจากโรงเรียนกลับมาป้อนข้าวที่ตัวเองหุงหาไว้ตั้งแต่เช้ามืดก่อนกลับไปเรียนจนชาวบ้านยกเป็นเด็กหญิงวัลลีสอง ขณะที่ปู่ชราวัย เจ็ดสิบห้า ปีต้องเข้าเมืองกรุงทำงานหาเงินส่งจุนเจืออีกสามชีวิตที่บ้าน ล่าสุดเรื่องนี้ในวันนี้ ที่บ้านพักหมู่ สิบเอ็ด บ้านดงเย็นตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ตลอดทั้งวันมีธารน้ำใจหลั่งไหลมาช่วยเหลือน้องใบเฟิร์น ทั้งพระครูบดินทร์เดชาภิวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอกบินทร์บุรีเจ้าอาวาสวัดหลวงบดินทร์เดชา เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผู้บริหารสถานศึกษา พันตำรวจเอกศิวนัทคุ้มทรัพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอกบินทร์บุรีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองเก่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ต่างนำสิ่งของจำเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมเงินช่วยเหลือมามอบให้ โดยน้องใบเฟิร์นบอกว่า ขอขอบคุณทุกๆคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพ่อและย่าในครั้งนี้ขอสัญญาว่าจะดูแลพ่อและย่าตลอดไปและจะเป็นเด็กดีของสังคม
ดีของคุณย่ากับคุณพ่อ
เป็นเด็กดีของคุณย่ากับคุณพ่อ
ขณะที่ว่าที่ร้อยตรีปิยศักดิ์หิมกุล ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรีระบุได้ดำเนินติดตามดูแลน้องใบเฟิร์นมาตลอดเพียงยัง
ท่านผู้อำนวยการเขตสอง
ว่า
ไม่ได้รายงานตามลำดับชั้น
กรณีน้องใบเฟิร์นนะครับในในส่วนของ ทางในวันนี้ความคืบหน้าของ ทางโรงเรียนหรือทาง เขตสองนี่ได้ดำเนินการดูแลในเรื่องนี้ยังครับผม
ครับตอนนี้ก็ ทางเขตพื้นที่เราก็ได้รับทราบข้อมูลแล้วนะครับก็ทางท่านผอ.เขตนะครับท่านก็ให้คณะจากทางเขต ปราจีนบุรีสองแล้วก็ทางโรงเรียนเราลงพื้นที่เรียบร้อยได้ ไปดูแลแล้วก็มอบทุน ให้กับน้องเรียบร้อย นะครับก็ ก็ทั้งวันนี้เราก็ไปทั้ง นายกเทศมนตรีท่านผู้กำกับ นะครับหน่วยงานสาธารณสุข ต่างๆวันนี้ก็มามอบ ของ มอบ ไอ้ทุนนะครับการศึกษาก็พวกเราได้ดำเนินการ เรียบร้อยได้ดูแลเป็นอย่างดีทางโรงเรียนก็ได้ดูแลเป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับก็ได้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด นะครับก็ถ้ามันผิดพลาดยังไงมันก็มันอยู่ที่ตัวของผมเองนะครับก็ก็ก็ขออภัยด้วยอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับแต่ทางเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายทั้งเขตทั้งโรงเรียน และเทศบาล ทุกที่ก็ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับผม
มีเพิ่มเติมใน
ได้รับการประสานกับคุณครูประจำชั้นแล้วก็คุณครูเราแล้วก็ทางเขตว่าตอนนี้ได้มี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคือบริษัททิโก้แล้วก็ผู้ที่โอนเงินมาตอนนี้น้องจะได้รับการเซ็นสัญญากับทางเขต และกับทางบริษัททิโก้จะได้เรียนจบปริญญาตรีจนจบปริญญาตรีมีทุนให้จนเรียนจบปริญญาตรี
อานิสนับสนุนรายงาน
เอาแล้วมือจะดึงได้ไหม
ณัฐนันท์ถ่ายภาพจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ
โอ้ ใบเฟิร์นเอา